ล่าสุดชาวเน็ตตีกันช่ำค่ะพี่น้องในประเด็นมื้อคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่ทางคุณแม่แพรวพราวกับทางพระเอกสั้นได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อีสานลำเพลินกทมเนาะเป็นร้านอาหารร้านอ่าร้านดื่ม ซึ่งหลังจากที่ได้ไปทำการแสดงในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอยู่ที่อีสานลำเพลินก็ได้มีทางเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์แล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักดีนะคะ ก็คือพี่ดิวอ่าสำหรับพี่ดิวนี่นะคะเมื่อคืนเนี่ยมีการขึ้นไปแจมบนเวทีในช่วงเขาพักเบรกคุยกับ เอฟ ซี พี่ดิวเนี่ยมีการไปเอาไมค์จากคุณแม่แพรวพราวค่ะมาเว้าถึงประเด็นที่คุณแม่แพรวพราวเนี่ยเจอดราม่าเจอประเด็นต่างๆ เอาง่ายๆคือให้กำลังใจคุณแม่แพรวพราวนะคะ ซึ่งกำลังใจเดี๋ยวสาวเนยจะมาเปิดให้ดูว่าคลิปนี้ทำไมถึงเกิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ คลิปนี้ทำไมถึงชาวเน็ตอะตีกันอ่าตีกันในเรื่องอีหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าพี่ดิวเนี่ย หลายๆคนก็ทราบดีว่าพี่ดิวคือเป็นคนที่คอยให้กำลังใจหลายๆคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะคะ หลังจากที่โพสต์คลิปนี้ลงไปนะคะ ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตามแต่ช่องใดโพสต์ คือจะว่าดราม่าดราม่าไหมก็ไม่เชิงดราม่านะคะ ก็ดราม่าเบาๆนั่นแหละ แต่ก็มีคนที่มาให้กำลังใจบอกว่าพี่ดิวเนี่ยคือน่ารักมากๆ เข้าใจคุณแม่แพรวพราวดีอ่ะซึ่งสิพาไปเปิดให้ฟังค่ะว่าคลิปคลิปนี้เขาว่าจังใดค่ะพี่น้อง
ซันพี่ถามตรงๆนะ
อะไรอย่าเพิ่งนะไม่คิดจะร้องเพลงกันเลยเหรอครับ
ที่ ที่คุยกันที่แบบแอบจิ้นแอบมุ้งมิ้งอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เชื่อไหมหมอนที่บ้านพี่ขายไปสามผืนละสำลีแตกมากเพราะพี่จิกหมอนแล้วพี่ก็ลุ้นว่าอีดอกมึงจะบอกคบกันมึงก็คบกันไปเถอะ
ครับ ไม่คือตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงผมก็เป็นคนตรงเหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติผู้หญิงเราชอบแต่ด้วยหลายๆอย่างด้วยนะตอนนี้อันนี้ตอบตรงๆเลยพี่ดิว
ครับผม
ครับแต่เราให้เกียรติเขาเอาไว้ถึงเวลาดีกว่าเดี๋ยวผมบอกพี่คนแรกเลย
ให้เกียรติหรือซันหน้าตาดีเราเลือกได้แพรวพราวเขาก็มีครอบครัวแล้วนะเธอจะมารักแพรวพราวแล้วเธอจะรับเขาได้ยังไงเขามีแฟนเขามีเคยมีแฟนมีลูกมาแล้ว
อะไรนะครับ เอ้าแล้วปัจจุบัน
แม่ไม้ลูกติดด่า
ไม่ใช่แล้วปัจจุบันเขามีปะล่ะ
ปัจจุบันเขาก็ไม่มี
อ่าไม่มี
แต่พูดตรงนะตั้งแต่เจอแพรวพราวตั้งแต่จ้างแพรวพราวนะ
ครับ
ทุกวันนี้สวยรถแล้วก็สตองสิ่งสำคัญคืออยากฮิวใจให้แพรวพราวเพราะว่านางผ่านอะไรมาเยอะนางโดนเนี่ยคนในนี้แหละบางทีอาจจะด่านางแพรวพราวแสงทอง
ใคร ใคร ใคร
ถามคำเดียวนะครับ
ค่ะ
อดีตที่ผ่านมามันไม่สำคัญหรอกปัจจุบันเราต้องยึดถือปัจจุบันทุกวันนี้แพรวพราวยืนตรงนี้ได้ผ่านดราม่าทุกอย่างมาได้ได้รักแพรวพราวไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่มันตอแหลไป ทุกคนพูดตรงๆนะ ขันเจ้าถือดาทั้งประเทศทั้งเสียแล้วเจ้าเป็นผู้หญิงโตหน่อยๆผู้เดียวอ่ะแล้วพอเป็นทางเลือกอ่ะเขากับว่ากลับมา ยื้อเท่าไหร่เขาก็ไม่กลับมาหรือเอียงกระซางแต่ว่ามือนี้ คุณให้อภัย หรือให้กำลังใจผู้หญิงคนที่ชื่อแพรวพราวแสงทองไหมครับ เออ ขอบคุณนะครับแล้วก็อดีตไม่สำคัญปัจจุบันสำคัญกว่าแต่ว่าวันนี้ อดีตจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญนะครับมีแพรวพราวมีซันมีดิวที่เป็นคู่จิ้นกับซันแค่นั้นจบ
ครับผมเดี๋ยวไว้ร่วมโปรเจกต์กันพี่
ขอบคุณค่ะ
ถ้ารวมโปรเจกต์พี่ประกาศเลยนะครับพี่แมวค่าตัวแต่ขอมาแจม มาแบบแค่กอดคอซันก็พอเพราะสุดท้ายซันก็คือคนของใจของพี่เดียว แพรวพราวก็คือน้องสาวพี่สาวที่รัก แต่ทำไงได้อะเราคือ แอล จี บี ที เรารักชนีไม่ได้ เราก็ต้องอย่างน้อยๆนะแพรวพราวอาจจะดูเวอร์ไปนะ
อ่าอ่าเวอร์เรื่องอะไร
ความใฝ่ฝันของพี่ดิวสูงสุด
อ่าอ่า
คือได้หอมแก้มซัน
อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ดิวมากๆเลยนะ
เออ เมื่อกี้เหตุการณ์นี้ย้อนไม่ทันเลยครับผม ไวมาก แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าพี่ต้องค้างโปรเจกต์ผมอยู่ครับผม
ในคลิปเลยนะคะ เป็นคลิปที่พี่ดิวถามว่า แพรวพราวอ่าส่งกำลังใจแพรวพราวนำแต่ก็ถามว่าสรุปแล้วเป็นแฟนกันบอนี่คือคำถามที่หลายคนต้องการทราบคำตอบที่สุดนะคะว่าสรุปแล้วเป็นแฟนกันไหม แล้วก็ก็เลยบอกว่าไม่ถามแพรวพราวดีกว่าเดี๋ยวดูออกตัวแรงเกินไปสำหรับผู้หญิงก็เลยมาถามผู้ชาย ถามฝ่ายชายนั่นคือน้องซันถามน้องซันเสร็จปุ๊บน้องซันก็ตอบแบบที่เคยตอบนั่นแหละว่า ถ้ามันขยับเขยื้อนไปก่อนนี้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะบอกพี่ดิวเป็นคนแรกเลยครับ ตอนนี้ผมก็ให้เกียรติ พี่ดิวก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นแม่ม่ายลูกติดนู่นนั่นนี่ค่ะพี่ซันก็บอกว่าแล้วตอนนี้เขาก็โสดนะครับ เออ นี่คือคำตอบแล้วนะคะว่า สรุปแล้วแฟนหรือไม่แฟนจิ้นหรือไม่จิ้น แต่ใดๆคือประเด็นดราม่ามันเกิดขึ้นค่ะทุกคน ประเด็นดราม่าหรือประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันมันเกิดขึ้นตามคอมเมนต์ข้างต้นนี้เลยค่ะ ให้ทุกคน อ่านเอาเองนะคะ stop คลิปอ่านเอาเอง เออ แล้วก็ขยายหน้าจออ่านเอาเองค่ะพี่น้องในคอมเมนต์ที่สาวเนยเอาลงนี่ ก็ประมาณว่า ทำไมนะคะ เหมือนแบบว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งสาวเนยไปเห็นแบบว่าแรงมากเลยนะ ประมาณว่าทำไมเปลี่ยนสี เออ จะอยู่ข้างไหนกันแน่ สรุปแล้วจะให้กำลังใจใครกันแน่ อ่ะสาวเนยนะคะ จะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ เอฟ ซี พี่ดิวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดตามพี่ดิวเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าเรามองในความเป็นกลางเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอดีตหรือฝั่งปัจจุบันก็แล้วแต่ อย่าไปคิดว่าเขาอยู่ฝั่งไหนเอาง่ายๆซะก็มีคนมาคอมเมนต์สรุปอยู่ฝั่งไหนสรุปอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งไหนเอาพี่น้องคือยังไงคำถามแบบนี้คือต้องการให้เขาอ่ะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั่นหรือหรือยังไงนะคะคือเราก็ไม่สามารถไปไปมัดมือชกใครจะอยู่ฝั่งไหนได้อะแล้ว เขาให้กำลังใจทั้งสองฝั่งมันก็ถือว่าเป็นการถูกต้องแล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องว่าเราจะเลือกฝั่งเลือกแบบว่าอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้นะคะทุกคน มันบ่รู้อ่ะทุกคนก็วิเคราะห์กันเอาเองนะคะในตามที่เห็นเลยนะคะแล้วก็ ถามว่าความว่าเลือกฝั่งเนาะคือสาวเนยก็เคยเจอช่วงแรกๆที่มีอ่ะปีที่แล้วอ่ะที่ว่ามีประเด็นดราม่าแรงๆอ่ะที่ว่ามีการเลิกลากันอ่ะสาวเนยก็ทำคลิปคือฝั่งคุณแม่แพรวพราวออกมาไลฟ์สดสาวเนยก็ทำข่าวคุณแม่แพรวพราวพูดในมุมมองคุณแม่แพรวพราวทางอดีตสามีออกมาไลฟ์สดสาวเนยก็นั่ง พูดในมุมมองของทางอดีตสามีคนกับมาว่าทักมาดาวแบบสรุปเธอจะอยู่ฝั่งไหนเธอเป็น เอฟ ซี ใครกันแน่เธอจะเอายังไงเราก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่มีฝั่งไหนนะทั้งทั้งสิ้นนะคะ เพจข่าวไม่มีฝั่งไหนทั้งสิ้นนะคะทุกคนเราเสนอตามความเป็นจริงตามที่เราเห็นมาอย่างเช่นคลิปนี้เข้าไปเห็นมาเข้ากับรู้สึกว่าอ่าบางคนบอกว่าสตรอเบอรี่ตัวใหญ่ๆมาทั้งสวนเลยอะไรแบบนี้ก็ พิจารณาเอานะคะว่าใช่แบบที่คุณคิดหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ก็ฟังคลิปเอา
ซันพี่ถามตรงๆนะ
อะไรอย่าเพิ่งนะไม่คิดจะร้องเพลงกันเลยเหรอครับ
ที่ ที่คุยกันที่แบบแอบจิ้นแอบ
ครับ
มุ้งมิ้งอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
เชื่อไหมหมอนที่บ้านพี่ขายไปสามผืนละ สำลีแตกมากเพราะพี่จิกหมอนแล้วพี่ก็ลุ้นว่าอีดอกมึงจะบอกคบกันมึงก็คบกันไปเถอะ
ครับ ไม่คือตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงผมก็เป็นคนตรงเหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติผู้หญิงเราชอบแต่ด้วยหลายๆอย่างด้วยนะตอนนี้อันนี้ตอบตรงๆเลยพี่ดิว
ครับผม
ครับแต่เราให้เกียรติเขาเอาไว้ถึงเวลาดีกว่าเดี๋ยวผมบอกพี่คนแรกเลย
ให้เกียรติหรือซันหน้าตาดีเราเลือกได้ แพรวพราวเขาก็มีครอบครัวแล้วนะ
อะไรนะครับ
เธอจะมารักแพรวพราวแล้วเธอจะรับเขาได้ยังไงเขามีแฟนเขามีเคยมีแฟนมีลูกมาแล้ว
เอ้าแล้วปัจจุบัน
แม่ไม้ลูกติดด่า
ไม่ใช่แล้วปัจจุบันเขามีปะล่ะ
ปัจจุบันเขาก็ไม่มี
อ่าไม่มี
แต่พูดตรงนะตั้งแต่เจอแพรวพราวตั้งแต่จ้างแพรวพราวนะ
ครับ
ทุกวันนี้สวย รถแล้วก็สตองสิ่งสำคัญคืออยากฮิวใจให้แพรวพราวเพราะว่านางผ่านอะไรมาเยอะนางโดนเนี่ยคนในนี้แหละบางทีอาจจะด่านางแพรวพราวแสงทอง
ใคร ใคร ใคร
ถามคำเดียวนะครับ
ค่ะ
อดีตที่ผ่านมามันไม่สำคัญหรอกปัจจุบันเราต้องยึดถือปัจจุบัน